วันนี้เราได้มีโอกาสมาเล่นโยคะริมหาดกันนะคะ ก็เริ่มจากการยกแขนขึ้นหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆวาดแขนลงมาพร้อมกับหายใจออก ทำไปสักประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ เอาที่เราแบบสบายใจเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่ม Sun Salutation A สักสามรอบนะคะเริ่มจากการหายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก forward fold หายใจเข้า flat back step back หรือว่า jump back จาตุลังค่ะ upward facing dog หายใจเข้า downward facing dog หายใจออก ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ มองไปที่สะดือค่ะ แล้วก็ jump flat back หายใจเข้า หายใจออก forward fold ตอนนี้เราก็ค่อยๆขึ้นไปหายใจเข้ายกแขนขึ้น relax ผ่อนคลายมาท่าเดิมค่ะ กลับมาท่าเริ่มต้นนะคะ เริ่มรอบที่สองค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ forward fold หายใจเข้า flat back แล้วก็ step jump back จาตุลังค่ะ upward facing dog หายใจเข้าขึ้น downward facing dog หายใจออกค่ะ ค้างไว้ค่ะ ช่วงที่การค้างแล้วเนี่ยนะคะ เอาที่เราผ่อนคลายเลยนะคะ ทำไปสามรอบนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้อสำคัญนะคะ เวลาที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยให้เข้ากับการหายใจนะคะ จะช้าจะเร็วไม่สำคัญ เอาให้สัมพันธ์กันของร่างกายของเราอะนะคะ และเราก็จะรู้สึกถึงว่าเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ย เลือดลมของเราวิ่งยังไงเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะคะ แล้วว่ากล้ามเนื้อตรงไหนของเรายืดผ่อนคลายเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลย ค่อยเป็นค่อยไปจ้ะอืม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อท่าไหว้พระอาทิตย์แบบที่สองแบบ B กันอีกสักสามรอบกันนะคะ เสร็จแล้วมาเริ่มกันด้วยท่า chair pose นะคะ หายใจเข้าขึ้นงอเข่า หลังตรงค่ะ ค้างไว้นิดนึง หายใจออก forward fold จะเข้า flat back ก็ jump back จาตุลังกะ หายใจเข้าขึ้น upward facing dog downward facing dog หายใจออก something new ขาขวาไปข้างหน้า ยกแขนขึ้น warrior one ค้างไว้นิดนึง หายใจเข้าออก แล้วก็ก้าวกลับมาเป็นจาตุลังคะ หายใจเข้าขึ้น upward facing dog downward facing dog หายใจออกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนข้างบ้างนะคะ ข้างขวา ข้างซ้ายบ้าง warrior one ลงมาค่ะ เหมือนเดิม upward facing dog หายใจเข้าขึ้น downward facing dog หายใจออก ค้างไว้พักผ่อนเหนื่อยหน่อยนะคะ พักค่ะ relax หายใจผ่อนคลาย ยืนให้มั่นคงนะคะ แล้วก็จัมไป เป็นเป็น flat back หายใจเข้า หายใจออก forward fold ค่ะ เป็นนี่เป็น chair pose นะคะ เราจะรู้สึกเกร็งที่ต้นขานะคะ เท้าชิดนะคะ แล้วก็กลับมาท่าเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะ ผ่อนคลาย เริ่มท่า chair pose เท้าชิด เข่าชิด เกร็งหน้าท้อง ยกแขนขึ้น หายใจ forward fold หายใจออกนะคะ flat back หายใจเข้าขึ้น step back จาตุลังกะ upward facing dog หายใจเข้าขึ้น downward facing dog หายใจออก ก้าวขาขวาไปข้างหน้า warrior one ยกแขนขึ้น ให้รู้สึกถึงการแขนกำลังแขนที่ยกขึ้นนะคะ ลงไปค่ะ เป็น upward facing dog downward facing dog หายใจออก เปลี่ยนข้างมั่ง ข้างซ้ายไปข้างหน้า warrior one ลงมา กลับไป upward facing dog หายใจเข้าขึ้น downward facing dog หายใจออก ค้างไว้นิดนึง มองที่สะดือ relax shoulder and neck relax นะคะ ยืนให้มั่นคง เอากระโดดไปข้างหน้า jump forward flat back forward fold หายใจออก เอาเป็น chair pose งอเข่าเท้าชิดเข่าชิดเกร็งหน้าท้อง ยกแขนขึ้น yes กลับมาลงมาท่า Sun Salutation B รอบสุดท้ายแล้วค่ะ Chair pose ขาชิด เข่าชิด แขนยก งอเข่า forward fold หายใจออก forward fold inhale flat back ก็ jump back จาตุลังกะ upward facing dog หายใจเข้าขึ้น downward facing dog หายใจออก ก้าวขาขวาไปข้างหน้า warrior one ยกแขนขึ้น ยืดไปค่ะ ยืดให้รู้สึกการยืด แล้วก็กลับมา ยกขากลับมา upward facing dog downward facing dog หายใจออก ขาอีกข้างนึงมั่ง warrior one หายใจเข้าขึ้น เอากลับไปค่ะ upward facing dog หายใจเข้าขึ้น downward facing dog หายใจออก ค้างไว้ค่ะ อันนี้ก็เกร็งหน้าท้อง relax shoulder and neck มองที่สะดือค่ะ กระโดดไปเป็น flat back หายใจเข้าขึ้น หายใจออก forward fold แล้วก็กลับมาเป็น chair pose งอเข่า เข่าชิด เท้าชิด แขนยืดข้างบน แล้วก็มาเป็นท่าเริ่มต้นเซตอีกรอบนึง Sun Salutation C หายใจเข้าขึ้น หายใจออกเอนตัวไปข้างหลัง ยกแขนไปข้างหลัง หายใจออกมาข้างหน้า ก้มไป flat back แล้วก็มายืดเริ่มจากข้างขวาก่อนนะคะ แล้วก็เอนตัวไปข้างหลัง ยืดไปก็หายใจผ่อนคลาย พยายามวาดมือขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็ไปข้างหลัง การหายใจให้สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวนะคะหายใจออกลงไปค่ะยืดกลับไปทีนี้ก็มาเป็นท่า eight limb ก็คือแปดส่วนติดกับพื้นนะคะ ศอกนี้เข่าหน้าอกคาง นี่ก็กลับไปเป็นท่างู up หายใจเข้าขึ้น ใจออกก็เป็น downward facing dog ยืดผ่อนคลาย เปลี่ยนอีกข้างมั่งมาเป็นข้างหน้านะคะเปลี่ยนขาข้างซ้ายข้างข้างซ้ายมั่งยืดไปค่ะ หายใจยืดไปข้างหลัง ยืดให้สุดนะคะ ผ่อนคลาย ก็วาดมือมาข้างหน้า วาดไปข้างหลัง ท่านี้เราจะได้ผ่อนคลายที่หลังมากเลยนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ก็มาเป็นท่า chair pose อ้าวลงไป งอเข่าเท้าชิดเข่าชิดยกแขนขึ้น พยายามให้สูงเอามา forward fold ลงไปค่ะ ยืดไป ยืดขึ้นไปหายใจเข้าขึ้น วาดไปข้างหลังหายใจออก หายใจเข้ากลับมาข้างหน้า หายใจออกลงไปข้างล่าง คืออันนี้เราจะเหวี่ยงแขนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็ทำพยายามยืด พับตัวลงมาให้สุดนะคะ นะได้แล้วหนึ่งรอบ มาต่อกันที่รอบสองเลยค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกวาดไปข้างหลัง หายใจเข้ากลับมาข้างหน้า ลงมาหายใจออก พับตัวลงมา flat back หายใจเข้าขึ้น แล้วก็ก้าวเท้า ขวาก่อนนะคะ กำมือสองข้างติดกัน แล้วก็วาดไปข้างหลัง ท่านี้จะทำให้ ยืดหลังทำให้หลังเราแข็งแรงนะคะ วาดไปข้างหน้า เอาเอี้ยวไปข้างหลัง หายใจออกไปข้างหลัง หายใจเข้ากลับมาข้างหน้า อ้าว มายกเท้ากลับไปมาทำท่า eight limb อ้าว แปดส่วน เท้า knee แขน อก คางนะคะ ยกขึ้นไปเป็นท่างูค่ะ เอายืดให้สุดนะคะ ใจเอา ใจออกมาเป็น เอ่อ downward facing dog เปลี่ยนข้างมั่งนะคะ ข้างซ้ายมั่ง จับมือกันข้างหลัง เอา ไปข้างหลัง เอาหายใจออก ยืด ยืดให้สุด ยืดให้สุด อืม กลับมาวาดไปข้างหน้า ยกไปข้างหลัง หายใจออก หายใจเข้าวาดมือกลับมาข้างหน้า นี่ก็มาเป็นยกขาไปติดไปเป็นท่า chair pose เข่าติดเท้าติดเกร็งหน้าท้องยกแขนให้สุด อืม ยืด พับตัวลงมา หายใจออกพับตัวลงมานะคะ อืม ก็ขึ้นไป ก็วาดกลับไปข้างหลัง ท่านี้จะช่วยให้หลังแข็งแรงมากเลยนะคะ เพราะเราจะใช้กล้ามเนื้อหลังเยอะเลย แต่ว่าก็จะช่วยผ่อนคลายด้วย พับตัวลงมาค้าง หายใจสัก สองสาม ลมหายใจนะคะ ก่อนที่จะยืดขึ้น เสร็จอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ รอบสุดท้ายหายใจยกแขนขึ้น หายใจออกวาดไปข้างหลัง หายใจเข้ากลับมาข้างหน้า หายใจออกลงไปข้างล่าง forward fold แล้วก็ flat back หายใจเข้าขึ้น อันนี้ก็ เริ่มจากขาซ้ายก่อนนะคะ เอามือจับกันแล้วก็ยืดเอนตัวไปข้างหลัง หายใจออก ยืดให้สุดนะคะ แล้วก็พยายามวาดมือมาข้างหน้า หายใจออกวาดไปข้างหลังค่ะ วาดไปข้างหลังนะคะ กลับมาหายใจออกลงไป แล้วก็มาลองเป็นท่า eight limb ก็คือแปดส่วนติดพื้น ข้อศอก เท้า เข่า อก แล้วก็คางนะคะ แล้วก็ขึ้นไปหายใจเข้าเป็นท่างูนะคะ ยืดหลังไปค่ะ ตอนนี้ก็มาเป็น downward facing dog หายใจออก แล้วก็เปลี่ยนข้างมานะคะ ขาขวาขาซ้ายมั่ง ยืดไปข้างหลังเอามือจับกันแอนตัวไปข้างหลังค่ะ หายใจให้ผ่อนคลายนะคะ ก็วาดมือมาข้างหน้า เอี้ยวตัวไปข้างหลังหายใจออก แล้วก็วาดกลับมาวาง แล้วก็ก้าวเท้าขวามาข้างหน้า มาเป็นท่า chair pose งอเข่าเท้าชิดเข่าชิด เกร็งหน้าท้องยกแขนขึ้น พับตัวลงมา forward fold นะคะ หายใจออก ก็ค่อยๆยืดตัวขึ้น วาดแขนกลับไปข้างหลังอีกทีนึง เป็นการ ออกกำลังกายที่กล้ามเนื้อหลังอย่างมากเลยนะคะ ท่านี้ เราต้องใช้เวลาสักนิดนึง พับตัวลงมาหายใจออก ค้างไว้สักสองสามลมหายใจนะคะ แล้วก็ค่อยยืดตัวขึ้นมาค่ะ เสร็จพิธีค่ะ พับเข่าขวายืดขาซ้ายนะคะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกยืดพับตัวลงไปค่ะ พยายามจับที่หัวแม่เท้า ตามองที่จมูก หรือว่ามองที่เท้าปลายเท้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็เริ่มมากาง แล้วก็เอี้ยวไปข้างๆนะคะ พยายามยืด อันนี้เราจะได้ยืดเส้นข้างของลำตัวมากเลยนะคะ แล้วก็ยืดเส้นที่เท้า ที่เท้าที่แฮมสตริงด้วย ทีนี้ก็ยืดขึ้นข้างหลัง เอี้ยวตัวไปข้างหลังนะคะ ยืดให้สุด เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกข้างหนึ่งนะคะ ยืดไปข้างหลังค่ะ ยืดหลังอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าออกผ่อนคลาย กลับมาท่าเริ่มต้นค่ะ Side plank นะคะ เริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะคะ ใช้กำลังแขนซ้ายยกลำตัวขึ้นมองตามแขนขวานะคะ เท้า เอ่อ อยู่ข้างบน ถ้าไหวก็คือ งอเท้า ขวา ไว้ข้างบนได้นะคะ ถ้าไม่ไหวก็วางไว้ที่เดิมนะคะ เราเปลี่ยนข้างมั่งทำข้างขวามั่งนะคะ ตะแคงแขนข้างขวาใช้ แขนขวา ยกลำตัวขึ้นมองตามแขนซ้ายนะคะ แล้วก็เท้าซ้ายอยู่ข้างบน ถ้าไหวก็คือมางอเท้าซ้ายไว้ข้างบนก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ไหวก็เอาไว้ที่เดิมนะคะ หายใจเข้าออกตามปกติเกร็งหน้าท้อง หายใจออก downward facing dog หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น หายใจออกงอเข่ามาที่อก หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น หายใจออกงอเข่ามาที่อก เปลี่ยนข้างมานะคะ หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น หายใจออกงอเข่ามาที่อก หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น หายใจออกงอมาที่อกนะคะ เสร็จแล้วก็พักผ่อนท่าเด็กสักพักนะคะ หายใจเข้าออกตามปกติค่ะ ทีนี้เรามาเตรียม warm up สำหรับพอทำท่าหนุมานนะคะ ยืดเส้นที่ขานะคะ จะขาซ้ายหรือขาขวาก่อนก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ ยืดไปค่ะ กางขายืดไป งอเข่าหน้านิดนึง เห็นตัวไปข้างหลัง ทีนี้เราก็มาลองเปลี่ยนข้างมั่งนะคะ ถ้าเกิดคนไหนฝึกใหม่ๆอาจจะใช้บล็อกช่วยนะคะ จะช่วยวางไว้ข้างล่างนั่งบนบล็อกหรือว่าเอาบล็อกช่วย เอ่อยันไว้ที่มือนะคะ แล้วแต่ว่าคนไหนถนัดยังไงนะคะ ทีนี้ก็ การยืดท่าหนุมานก็คือยืดเท้าไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆลง อันนี้คือข้อดีของการฝึกกับทราย เพราะทรายเขาจะลื่นนะคะ ช่วยให้เราแบบลื่นขาปื๊ดไปข้างหน้าได้ แล้วก็ไม่เจ็บนะคะ คนไหนยืดได้แค่ไหนแค่นั้นก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็ลองหมุนลองบิดตัวดูนะคะ เราจะรู้สึกว่าเส้นของเราขยับคุกคิกเส้นนู้นเส้นนี้นะคะ ก็ลองเล่นดูนะคะ ป้าปูก็หัดใหม่ๆป้าปูก็จะลองอย่างเงี้ย ก้มไปข้างหน้ามองไปข้างๆมองไปข้างหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราจะสังเกตความรู้สึกของเราว่าเส้นตรงไหนเรายืดนะคะ ลองดูค่ะ ทีนี้เราจะมาลองวอร์มสำหรับยืดขาไปข้างๆ กางขาฉีกขาไปข้างๆนะคะ หรือ middle split นะคะ ป้าปูก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ ยกขาขึ้น ขาซ้ายขาขวาอ่ะ ออกไป หายใจเข้าขึ้น ยกขาขวาขึ้น หายใจ เปลี่ยนข้าง ซ้าย หายใจเข้า หายใจเข้าขึ้น หายใจออกงอไปที่เข่านะคะ ใจเข้าขึ้นค้างไว้ คือเรา เราฟังความรู้สึกของเรานะคะ สังเกตความรู้สึกของเรา แล้วก็มานั่งแบบนกพีเจียนน่ะนะคะ คือนั่งงอขา พับขามาเข่ามาข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองยืดดู คือเราได้ทดลองเส้นของเรา ทดลองความรู้สึกเส้นของเราอะนะคะ ว่าเส้นตรงไหนของเรายืดเนี่ย ป้าปูก็จะชอบทำอย่างเงี้ย บิดซ้ายบิดขวา ยกขาขึ้น ลองดูนะคะ หายใจผ่อนคลาย ค่อยๆทำช้าๆนะคะ คือเราจะได้รู้สึกถึงเส้นของเราอะนะคะ ว่าเส้นไหนแล้วเราก็จะมีสมาธิด้วย นะคะ เนี่ย นั่งท่าพีเจียนก็คืองอ เข่าไปข้างแล้วก็ลองคุกคิกดูว่าเส้นไหนมันยืดนะคะ ยกไปค่ะ ยกให้ผ่อนคลายสุดๆ เอาที่แบบเรารู้สึกสบายตัวนะคะ แล้วก็มาท่าเด็กพักผ่อนสักนิดนึง เมื่อเราวอร์มได้ที่แล้วตอนนี้เราก็มาลองยืดกันเลยค่ะ นะคะ ยืดแค่ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็ลอง ลองเล่นดู ลองยืดไปซ้ายไปขวา เราจะรู้สึกเลยว่าเส้น เวลาเราเอียงไปตรงไหน เส้นตรงไหนเรายืด เวลาเราเอียงไปตรงไหน คือเราต้องสังเกตตัวเราเองอะนะคะ ยิ่งเราทำช้าๆ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปมีสมาธิเนี่ย เราจะสังเกตตัวเราเองได้ ผล ผลของการฝึกก็จะดีมากเลย โยคะไม่มีผิดไม่มีถูกกันนะ คือขึ้นอยู่การสังเกตตัวเราเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก อีกที่นะคะ ลอง ลองไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสอยู่กับทรายอย่างนี้แล้วเนี่ย หัดได้ ได้ดีมากเลย ป้าปูจะชอบมาก อืม แต่ว่าไม่ค่อยจะมีโอกาส ที่อังกฤษนี่จะหาโอกาสยากมาก วันทรายอุ่นๆเนี่ย คิดถึงเมืองไทยเลยอะ อยากจะกลับไปฝึกที่เมืองไทยเลย <laughs> แต่เมืองไทยก็ร้อนเกิน <laughs> ต่อไปเรามาลองวอร์มเพื่อยืดหลังกันบ้างนะคะ วอร์มด้วยท่างูนะคะ ยืดให้สุดนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยท่าธนู เอามือจับข้อเท้า เอามือจับเท้านะคะ แล้วก็หมุนไหล่ การทำท่าธนูแบบนี้ก็จะทำให้ เส้นหลังเราเนี่ยยืดมาก กระดูกสันหลังแล้วก็กล้ามเนื้อสันหลังของเราเนี่ยได้ใช้งานมากเลย เป็นการยืดที่ลึกขึ้นนะคะ ฝาพระท่าธนูปกตินะคะ นะคะ เวลาเสร็จแล้วเราอาจจะ มานอนด้วยท่าเด็ก หรือว่า ทำท่านั่งก็คือ seated forward fold นะคะ คือนั่งแล้วพับตัวลงไปเพื่อให้กระดูก กระดูกสันหลังส่วนล่างของเรากลับมาทางที่เดิมนะคะ แต่ป้าปูก็จะชอบ ยกขาอย่างเงี้ยนะคะ ยืดไปแล้วแต่ใครถนัดเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมป้าปูจะรู้สึกดีกับการ ยืดขาแบบนี้มากกว่านะคะ พักผ่อนสักแป๊บนึง เอาค่อยๆยืด เดี๋ยวเรามาลองต่อกันด้วย ท่า สะพานโค้งอะนะคะ หายใจเข้าขึ้นลึกๆ พยายามยืดเข่าให้ตึงนะคะ เราจะได้สันหลังเราจะได้ยืดแบบมากขึ้น พยายามยกให้สูง แต่ถ้าเกิดใครยกได้ไม่สูงแค่ไหนแค่นั้นนะคะ หรือว่าจะทำท่าครึ่งสะพานก่อนก็ได้นะคะ เอาที่ว่าเราทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดใครทำแบบ ท่าธนูแบบยกงั้นไม่ได้ก็เอาแบบยกธนูแบบธรรมดาจับข้อเท้ายกธรรมดานะคะ เนี่ยถ้าเกิดใครทำได้ก็ต่อกันแบบหมุนข้อศอกมาข้างหน้า อันเนี้ย จะทำให้กระดูกสันหลังแล้วก็กล้ามเนื้อที่ของหลังของเราเนี่ยยืดได้ลึกจริงๆป้าปูจะรู้สึกแบบดีมาก เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ พักสักนิดนึงฮะ ทีนี้เราก็จะมาผ่อนคลายด้วยกันด้วยท่ายืนด้วยศีรษะนะคะ ค่อยๆทำนะคะ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจให้ลึกๆ ค้างไว้นานๆ เราจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ หายใจให้ลึกกว่าปกติ อันนี้เราก็ลองขยับไปนะคะ ถ้าตกเนี่ยนะคะ ถ้า ถ้าล้มเนี่ยไม่ต้องกลัวเจ็บเลย เพราะว่าข้อดีของทรายตรงเนี้ย ที่สำคัญเราจะรู้ต้องเรียนเรียนรู้จากการม้วนตัวเวลาเราล้มเนี่ยเราจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ เราก็มาเริ่มกันใหม่ อ้าว หายใจเข้ายกขึ้น ค่อยๆยกขึ้นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลาย หายใจให้ลึก เราจะค้างให้นาน ฝ่าปกตินะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของการ เอ่อ พักผ่อนนะคะ ผ่อนคลาย ทีนี้เราก็ลองขยับเท้าไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เรียนรู้ถึงการทรงตัวของเรา หน้าท้องของเราเนี่ยเกร็งไว้นะคะ ยิ่งถ้าเราทำยกมาลงมาได้แบบ เก้าสิบ องศาอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องเราเนี่ยใช้งานได้หนักมาก คนไหนที่จะลดหน้าท้องแล้วก็ต้นขาเนี่ยทำลงมา เก้าสิบ องศาเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะเราต้องเกร็งหน้าท้องมากๆ ลองทำกันดูนะคะ ทีนี้เรามาลองลองยืดขาแบบกางขากัน เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาในอากาศกันนะคะ เราจะรู้สึกถึงความเป็นอิสระมากเลย แล้วก็เลือดลงหัวผ่อนคลาย นะคะ ลองเล่นไปค่ะ ยกขาอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกว่ากล้ามใช้กำลังกล้ามเนื้อหน้าท้องในการเคลื่อนไหวนะคะ โยคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ลองไป ที่สำคัญคือเราต้องสังเกตความรู้สึกตัวเองว่า เออ เราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราทำท่าไหนแล้วก็เรารู้สึกยังไง เส้นตรงไหนเรายืดนะคะ ลองทำกันดูค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้ก็มาพักผ่อนผ่อนคลาย วันนี้พอแค่นี้เนาะ ป้าปูก็จะมานั่งสมาธิสักนิดนึง หรือว่าใครจะใช้แบบท่าศพก็ได้นอนพักผ่อนไปเลย เอาที่เราสะดวกสบายใจเนาะ วันนี้แค่นี้นะคะ หายใจลึกๆ ขอให้ผู้เล่นโยคะทุกคนมีความสุขกันนะคะ ไปแล้วจ้า